สวัสดีค่ะพบกับเต้าหนุ่ยในช่องเติมสุข Station นะคะ วันนี้เต้าหนุ่ยพาทุกคนมาพาน้องครามน้องเทียนมาน้ำตกปากรางค่ะอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้เต้าหนุ่ยพาทุกคนมาเที่ยว ให้เด็กๆได้มีความสุขกันค่ะในวันหยุดยาวสามวันนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนก่อนเร็ว ก็น้องครามค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคแล้วนะคะเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเต้าหนุ่ยจะ
เดี๋ยวมา
ฟาวเด็กๆเล่นน้ำนะคะน้ำตกปากรางให้เด็กๆสนุกไอ้ปากเกี้ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย พาทุกคนไปกินนุ่มกันนะคะ ไปเลยค่ะ น้ำตกปากรางกงหราค่ะ เต้าหนุ่ยพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ เต้าหนุ่ยพาน้องครามกับน้องเทียนมาเล่นนะคะน้ำตกปากราง น้ำธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะเป็นน้ำตกนะคะ อันนี้โซนสไลเดอร์นะคะ มันจะมีโซนเป็นน้ำตกแท้ๆอีกเยอะเลยค่ะ
เย็น
เที่ยวเที่ยวมันปล่อยให้ตามลงมาแต่ต้น ตามปล่อยลงมาแต่ต้น ถ้าตามปล่อยลงมาแต่ต้น
โอเค นี่นะคะน้ำตกปากรางต่อด้วยน้ำตกไพรวัลย์นะคะ ทุกคนเศร้าหนุ่ยพาล้านล้านมาเที่ยวต่อค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวหนูต้องตากแดดก่อน
อันนี้พาเด็กๆมา น้ำตกไพรวัลย์แล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ น้องเทียนน้องข้ามนะคะ เสียงสกจันเรไรร้อง ทุกคนได้ยินไหมคะ มาเร็ว มาเร็ว
มาเลย อย่า น้อง เก็บไปหน่อย
น้ำตกไพรวัลย์นะคะ
น้อง น้อง เก็บไปไหน
นี่นะคะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านผูดนะคะ นี่จะเป็นอุทยานน้ำตกไพรวัลย์นะคะ ก็จะเยอะมากๆเลย สบายมากๆนะคะร่มรื่น เดี๋ยวเศร้าหน่อยมาห้าของกินนิดนึงนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะทุกคนคะ ตรงนี้ก็มีจะเป็นจุดลูกชิ้นนะคะ ด้านส่วนด้านหน้าจะเป็นส้มตำยำต่างๆค่ะ
เฮ้ยลึกกันไม่ลึกกันแล้วนะ ร้านนี้ใหญ่ ยืดกันเลย น้อง หาที่หลวนที่หลวนนี่
เราเราขึ้นไปตรงนู้นเลย
ไปเลยไปนั่งตรงนี้เปล่าไหม
เราไปขึ้น ขึ้นไปฟังนู้นวะบนสะพานนู้นฝั่งนู้นมันจะมีแต่หนังเลย
อ่ะทำไม โอ้ยเดี๋ยวว่า
กำลังเดินนะคะ น้ำตกไพรวัลย์เป็นน้ำตกที่ว่าสูงเจ็ดชั้นนะคะ อันนี้สาวหน่วยไม่รู้อยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเดิน ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้มันเป็น ปลายน้ำ คนเยอะเกินนะคะ ขึ้นไป ด้านบน นี่ก็จะเป็นศาลาแต่ละจุดนะคะ แต่ละชั้นก็คือจะเป็น ให้เราพัก
น้อง นั่งนี้ไหม
บนสะพานวะครับบนสะพานนู้นตักฉันกันไปไปเลยดิไป นี่ฉันตรงนี้ไปเดี๋ยวฉันจะสะพานนี้ไป ได้ไหม อ๋อก็ห้ามนำอาหารครับขึ้นไปบนนู้น อู้นั่งตรงนี้เราก็ห้ามเอาอาหารขึ้นไปเบอร์ อ่าสาวหนุ่ย จะอยู่แค่ชั้นนี้พอนะคะ เดี๋ยวชั้นตรงนู้นเดี๋ยวสูงขึ้นไปเดี๋ยวอันตรายสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้นะคะ น้องมาเร็วน้องครับ
นั่นนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำตกขึ้นไปไล่ๆอีกไล่ๆชั้นนะคะ จะเป็นบันไดบันนี้เป็นบันไดหินนะคะ ขึ้นไปแต่เต้าในย่ออยู่แค่นี้นะคะ อันตรายสำหรับเด็กมากๆเลยค่ะทุกคน เดินทางนี้ นี่น้องเล่นไหนดูนี่ได้
โอเค
แต่ว่าห้ามลงมาตรงนี้นะไม่ได้นะ เล่นตรงนั้นได้
มันไม่ได้
ตรงนั้นไม่ได้อันตรายเล่นตรงนี้อย่างเดียวนะ โอเคไหม นี่นะคะเสาหนุ่ย ยืนเฝ้าเด็กๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเลือกน้ำแต่ว่าตื้นที่สุดนะคะ เฝ้าหนุ่ยหนังเฝ้าเด็กๆนะคะทุกคน เด็กๆเล่นน้ำนานจนปากซีดหมดแล้วนะคะ ด้วยความเย็นของน้ำจากภูเขาค่ะทุกคนค่ะเกถึงเวลาได้กลับบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้น้ำตื้นนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นปลายปลายน้ำแล้วค่ะ เป็นที่สำหรับเด็กเล่นนะคะ มีโค้นชิงชา โค้นเปรนะคะ น้ำตื้นมาตรงนี้เป็นเป็น สั้นดอนทรายนะคะ เด็กๆเล่นได้ ปลอดภัยนะคะ เป็นน้ำตื้นประมาณหัวเขาอะค่ะ สำหรับเด็กๆ ก่อนกลับบ้านเติมพลังใส่ไหมอีกสักหยอกนะคะ
ไม่พูดด้วย
เด็กๆเสือใส่ไหมนะคะ ไปค่ะ พาเด็กๆไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ เย็นแล้วค่ะ เด็กๆตัวซี่ผิวเริ่มเปลี่ยนนะคะ ตัวคล้ำแล้วแต่ละคน แดดด้วย เย็นด้วยนะคะ ปากเขี้ยวแล้วค่ะคนๆ